สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านู้นนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันบันทิตาคมกริตค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวของคุณเบิร์ตนะคะ แฟนหนุ่มของคุณแตงโมค่ะ อยู่ในใจแฟนๆ IG เบิร์ตแฟนแตงโม ทะลุล้านคนแห่ชมภาพความทรงจำแม้วันนี้ดาราสาวสวยแตงโมนิดาจะจากโลกนี้ไปแล้ว ในส่วนของคดีความแม้จะมีการสอบสวนและพิสูจน์ความจริงกันอยู่ว่า เรื่องราวเป็นเพียงอุบัติเหตุหรือมีเงื่อนงำอื่นๆ หรือไม่ ซึ่งเรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไป แต่เรื่องของความรู้สึกและความรักที่แฟนๆ มีให้สาวแตงโม และมาถึงหนุ่มเบิร์ตแฟนหนุ่มที่เป็นรักแท้ของสาวแตงโม ก็ยังคงถูกสนใจไม่แพ้กัน งานนี้หากนับตั้งแต่วันแรกที่สาวแตงโมตกน้ำไป หนุ่มเบิร์ตคืออีกหนึ่งคนที่ลงเรือตามหาสาวแตงโมกับกู้ภัย และไม่ได้หลับไม่ได้นอน พร้อมทั้งยังคงคิดถึงสาวแตงโมอยู่เสมอ ซึ่งความรักของหนุ่มเบิร์ตถ่ายทอดออกมาผ่านโซเชียลตลอดเวลา ว่าเขาคิดถึงเธอมาก และเสียดายเวลาที่น้อยที่ได้รักกัน แต่ทุกคนกลับประทับใจในความรักของเขาและสาวแตงโม ซึ่งเมื่อใดที่หนุ่มเบิร์ตลงรูป แฟนๆ ก็จะมากดไลค์และบอกคิดถึงสาวแตงโมอยู่ตลอด ล่าสุด เพราะความรักของแฟนๆ ที่มีต่อสาวแตงโมทำเอา IG ของหนุ่มเบิร์ตที่ลงเรื่องราวของสาวแตงโมในอดีต ที่ใช้เวลาร่วมกัน ยอดคนติดตามทะลุ 1 ล้านคนแล้ว และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเอาใจช่วยและขอให้สาวแตงโมได้รับความยุติธรรมอย่างมากๆ นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ